แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่านี่เป็นพระวจนะของพระยาเวห์ที่ให้ไว้กับเศรุบบาเบล ว่าไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพแต่ด้วยพระวิญญาณของเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละพี่น้องมีเรื่องเล่าอันหนึ่งนะคะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขามีร้านค้าที่อยู่ในชนบทนะคะซึ่ง เขาก็ ไม่แบบมันก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวานะคะแล้วเพื่อนบ้านของเขาคนแถวนั้นนะก็คือย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองหมดนะคะตัวเขาเองเขาก็คิดว่าเขาจะต้องย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเพราะว่าอยู่ในชนบทเนี่ยมันเงียบเหงามันไม่มีอะไรนะคะมองดูแล้วไม่มีอนาคตเลยแล้วก็วันหนึ่งเขาอธิษฐานอยู่นะเขาอธิษฐานอยู่แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็บอกว่าให้เขาอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องออกไปไหนนะคะ หลังจากนั้นต่อมาสองปีนะรัฐบาลได้ขยายถนนในที่แห่งนี้นะคะทำให้ร้านของเขาเนี่ยกลายเป็นร้านหัวมุมเป็นทำเลที่ดีที่สุดในพื้นที่เหล่านั้นนะคะแล้วเมื่อถนนขยายแล้วธุรกิจต่างๆก็ไหลเข้ามานะคะมีคนต่างชาติมีคนมากมายเข้ามาเพื่อจะเริ่มธุรกิจมีทั้งห้างสรรพสินค้านะคะแต่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่มั่นคงนะคะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้มากแล้วก็เพื่อนๆของเขาก็ทยอยกลับมานะคะเรื่องนี้ทำให้ข้าพเจ้านึกถึง อิสอัคนะคะอิสอัคนั้นน่ะคือในช่วงเวลานั้นก็มีการกันดารอาหารนะคะแต่พระเจ้าบอกอิสอัคว่าไม่ต้องย้ายจากเมืองนี้นะคะจงอยู่ที่นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะในปีนั้นที่คนอื่นย้ายไปอยู่ข้างนอกเก็บเกี่ยวผลไม่ได้อิสอัคเก็บเกี่ยวผลได้ร้อยเท่านะคะเก็บเกี่ยวผลได้ร้อยเท่าอันนี้คือมันไม่ใช่กำลังของมนุษย์พี่น้องแต่เมื่อพระเจ้าบอกเรานะคะให้เราทำอะไรบางอย่างโดยที่มันอาจจะไม่ make sense ฟังดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลพี่น้องเราต้องเชื่อฟังเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ตามองเห็นไม่ด้วยกำลังของเรานะคะแต่เป็นด้วยฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตอนนั้นข้าพเจ้าเนี่ยตอนที่กลับมาจากออสเตรเลียใหม่ๆนะคะปีแรกแล้วก็เราก็มองหาบ้านนะคะแล้วก็เราอยากได้บ้านที่อยู่ติดน้ำหรือติดทะเลแล้วก็ได้ไปดูบ้านหลังนี้นะคะบ้านแรกเลยบ้านคารูโซของเรานะคะเมื่อตอนที่เริ่มต้นไปดูข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้ามันเป็นเรียกว่าหมู่บ้านร้างเลยนะคะไม่มีคนเลยเป็นหมู่บ้านที่เคยรุ่งเรืองแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมันมีพายุแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเนี้ยบ้านมันก็กลายเป็นบ้านร้างแล้วก็เสื่อมโทรมนะคะแต่ว่ามันอยู่ติดทะเลทุกคนบอกว่าอย่าซื้อไม่มีใครเขาอยู่กันหรอกที่นี่แต่เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้านะพระเจ้าบอกว่าให้เราให้เราซื้อได้ให้เราซื้อที่นี่นะคะตอนนั้นก็ไม่ใช่เงินน้อยนะพี่น้องก็แบบห้าล้านนะคะที่เราซื้อ เราก็ตัดสินใจซื้อตรงนั้น เมื่อพระเจ้านำเรา เราเชื่อว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเราไปซื้อเป็นหลังแรก พี่น้องความเจริญเข้ามา ตอนนี้ราคาขึ้นสูงกระฉูดแล้วนะคะ บ้านเราเป็นหลังแรกที่เราได้เข้าไปแล้วก็ปรับปรุง มันทำให้เจ้าของคนอื่นเนี่ยย้ายตามเข้ามา แล้วก็เปิดเป็นบ้านเช่าทำธุรกิจเหมือนกับเรา พี่น้องเราเราได้รายได้จากธุรกิจตรงนั้นเยอะนะ ตอนนี้ก็คือสิบปีแล้วที่เราซื้อ ตอนนี้มันก็กลายเป็นเจริญขึ้นนะคะ เมื่อเราเป็นคนของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าตั้งเราไว้ตรงไหน พี่น้องข้าพเจ้าเชื่อว่าพระพรมันเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง และไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน พระพรก็จะตามเราไปนะ แล้วก็เป็นพระพรสำหรับผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราจะไม่ได้มองหรือคำนวณสถานการณ์ตามหลักของเศรษฐกิจหรือหลักเศรษฐศาสตร์นะแต่ เรา ทำทุกสิ่งการตัดสินใจขึ้นอยู่กับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเพราะว่าหลายสิ่งเราอธิบายไม่ได้ ถ้าดูด้วย เหตุผลของมนุษย์นะเหตุผลทางเศรษฐกิจมันคงเกิดขึ้นไม่ได้ แต่หลายครั้งพระเจ้าสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นว่า ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตรรกะความจริงพวกนั้นเลยนะแต่มันขึ้นอยู่กับพระเจ้าเท่านั้น ถ้าพระเจ้าให้เราอยู่ที่ไหน ตั้งเราไว้ที่ไหน พระพรก็จะตามมาที่นั่นนะเพราะเพราะฉะนั้นไม่สำคัญนะไม่สำคัญเลยว่าเราจะอยู่ที่ไหนที่มันไม่เจริญหรืออะไรก็ตาม แต่พระเจ้ารู้นะว่า เมื่อเราอยู่ที่นั่น พระองค์จะนำพระคุณของพระองค์เข้ามาหาเรานะคะตราบใดที่เรายังคงอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราดำเนินชีวิตในพระคำของพระเจ้า พระพรนั้นจะติดตามเรามาเองนะโดยที่ไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ตรงไหนที่ไหนของแผ่นดินโลกนี้นะเพราะว่า พระเจ้าสามารถทำการอัศจรรย์ได้ทุกที่นะเพราะฉะนั้น เราเชื่อฟังพระเจ้าว่าพระเจ้าให้เราอยู่ตรงไหนนะถ้าพระเจ้าให้เราอยู่ตรงนี้ เราก็ควรอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ตามนะเพราะว่า ชีวิตของเราอยู่กับพระเจ้าและพระองค์จะนำอะไรเข้ามา ทุกสิ่งมันเป็นพระพรทั้งสิ้นนะคะถ้าเรารู้จักในการเชื่อฟังพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นขอให้เราฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะตัดสินใจทุกอย่างนะคะอย่าอย่าเอาแบบเหตุผลของมนุษย์ อย่าเอาความสำเร็จที่เราเคยมีมาก่อนเป็นตัวตัดสินนะเพราะว่า ทุกๆวันมันไม่เหมือนกันนะแล้วก็การเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะเพราะว่าพระองค์ทรงทำสิ่งใหม่ๆเสมอ พระองค์ทรงให้เราได้เห็นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆเสมอ การเดินกับพระเจ้ามันไม่ใช่เรื่องซ้ำซากนะบางครั้งมันก็ไม่มีเหตุผลแต่มันเกิดเกิดผลนะเพราะว่า เพราะทุกสิ่งเกิดได้โดยฤทธานุภาพของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงนำเรานะ ขอพระวิญญาณนั้นจะหนุนจิตชูใจพี่น้องทุกคนนะคะแล้วให้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำทางชีวิตของเราโดยพระวจนะของพระเจ้าและนำทางชีวิตของเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพระเจ้าทำให้เรามั่นคงในเส้นทางของพระองค์นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ